สวัสดีครับ ผม Chazz Thailand นะครับ วันนี้เราได้ sleeve ที่อยากได้มานะครับผม ก็เลยจะมาเปลี่ยนให้ deck รองหน่อย อันนี้เป็น deck รองของผมนะครับกำลังจัดอยู่ ก็เสร็จไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือการ์ด อ่า ยังเป็นการ์ดปริ้นอยู่ สามสี่ ใบนะครับผม ก็เลยยังไม่ได้เอามารีวิว deck เท่าไหร่ วันนี้ได้ sleeve มาจากน้องเปานะครับ น้องไปแข่งแล้วก็ได้ sleeve อันนี้มาที่ผมอยากได้เหมือนกัน ที่ผมอยากได้มานานแล้ว <laughs> อันนี้โอเคครับผม ส่วน deck อันนี้ Light and Darkness นะครับ ก็ใน main deck ก็จะมีธาตุแสงใส่สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวธาตุมืด ผมจะใส่สองตัว เอฟเฟกต์ก็คล้ายๆกันเลย move มอนจาก Extra Deck เพื่อ special มัน สามารถสั่งฟิวชั่นได้โดยใช้มังกรธาตุมืดกับธาตุแสงที่มี rank แปดนะครับผม แล้วก็ turn ละครั้งสามารถลดพลังโจมตีของมัน กับพลังป้องกันของมัน ห้าร้อย เพื่อทำลายการ์ดที่หงายหน้าโจมตีอยู่นะครับผม โอเค การ์ดเวทใส่สองใบครับ เวทนี้สามารถเปลี่ยนมังกรจากมือเราก็ได้ แล้วก็ถ้าอีกฝั่ง target มังกรเราพวกเอ่อ Imperm เราสามารถใช้ใบนี้เพื่อกันได้ครับ ทำให้เอฟเฟกต์ที่มายังมังกรเราไร้ผล แล้วก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีตามดาวได้ โอเคครับ ใบนี้จะเป็นการ์ดเปิดประจำ deck ผมจะใส่สามใบเลย ใบนี้นะครับ สเปรย์มันจากมือถ้าเกิดการ์ดเราบน field เราโล่งนะครับ แล้วก็สามารถ special deck ได้ต่อ มันจะพร้อมกันเลย ก็จะ special เป็นใบนี้ แล้วก็ถ้าอีกฝั่งควบคุม monster ที่พลังโจมตี สองพัน หรือมากกว่าก็สามารถโดดมันจากมือโดยที่บน field เรามีมอนได้เลย ใบนี้ก็ถ้าเราควบคุม monster เผ่ามังกรแสงหรือมืด สองตัวหรือมากกว่าก็สามารถ special มันจากบนมือหรือในสุสานได้ ถ้าตกหลุมจะถูกนำออกจากเกม ผมก็เอาไว้ทำ Exceed ใบนี้โชว์มันกับมังกรนะครับ rank แปดเพื่อ special มัน แต่จะทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผล โอเคครับ แล้วก็ใบนี้ ถ้ามันถูก search ขึ้นมือมันจะได้สเปรย์นะครับใบนี้ แล้วก็สามารถสังเวยมัน เพื่อที่จะลงเป็นตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ยังเป็นการเป็นอยู่ deck ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ใบนี้ลงมาก็จะได้ search การ์ดทาคิยอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับดักหรือจะเป็นเวท ได้หมดเลย อันนี้จะเป็นกับดัก ไว้ negate ถ้าควบคุมพวก monster ของธีมมันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบนี้ หรือใบนี้ก็สามารถใช้กับดักเคาน์เตอร์จากบนมือได้เลย เพื่อ negate แล้วก็ดีดการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝั่งที่ถูก negate กลับเข้า deck ครับ มันจะ negate ทุก chain ของอีกฝั่งเลยการ์ดใบนี้ แล้วก็เซเฟอร์จะใส่สองใบนะครับผม แล้วก็บิสเตตนี่ครับบิสเตตผมจะใส่แค่สามตัวนี้นะครับผม แล้วก็เวทครับผม กับดักไม่ได้ใส่ อันนี้ก็จะเป็นเวทมนต์การเปิดประจำ deck เหมือนกัน โดยการ target การ์ดเจกซีถ้าเรา target สี่ดาว ผมก็จะ search เป็นเซเฟิร์ดมันจะ search ตามอ่าเลเวลแล้วก็เผ่าหรือธาตุเดียวกันนะครับผม ถ้าผม target ใบนี้ ผมก็จะ search พวกมอน มอนได้มอนแปดดาวใน deck ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใบนี้ ใบนี้หรือใบนี้ หรือจะเป็นพวก Light and Darkness ก็ได้หมดเลย แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ว่ามันจะล็อก Exceed นะครับผม โอเค ใบนี้เวทใบนี้ก็จะเป็นเวทที่ไว้ search เซเว่นทักคิออนนะครับ ใส่สามใบเลย แล้วก็จะใส่พัสสองใบครับ อุซังิใส่หนึ่งใบ เวลเลอร์ใส่หนึ่งใบครับ แล้วก็เอสใส่สามใบ อิมเปอร์ผมใส่สามใบ แม็กซี่ใส่สองใบ อันนี้มาชามี่นะครับผม แล้วก็ชี้ดาบผมจะใส่หนึ่ง ชี้นิ้วใส่สองใบ ส่วน Extra Deck ก็ ตัวฟิวชั่นนะครับ ผมจะใส่ไว้ที่หนึ่งใบ ตัวธาตุมืด Dark End ใส่หนึ่ง Light End ใส่หนึ่งครับ แล้วก็ ใบนี้ใส่หนึ่ง Chaos Angel นะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้จะใส่สองใบ ใบนี้เก่งมากครับ สามารถถอดเพื่อเรียกสองใบนี้ได้ แล้วก็ใบนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีตามมอน ตามเอ่อ rank ของ Exceed บนสนามนะครับผม คูณ หนึ่งพัน นี่ครับ ใบนี้ไว้ search เซเฟิร์ดครับ ใช้กับ Seven Tachyon ใบนี้ถอด Exceed หนึ่งใบเพื่อ ยึดมอนอีกฝั่งจนจบ turn แล้วก็ ใบนี้เป็น negate เวทครับผม เอาไว้ combo กับกับดัก ของทีมมัน อันนี้ก็จะเป็น การเปิดจำเด็กเหมือนกัน เมื่อมัน exit ลงมาสำเร็จ เราจะได้ search การ์ดติดชื่อทาคิยอนนะครับผม ก็ไว้ search ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น การ์ด เวทมนต์ การ์ดกับดัก ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเวท เวทมนต์ กับดัก หรือ จะเป็น monster ของทีมมัน แล้วก็ search ได้หมดเลย โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองแนะนำบอร์ดให้ดูนะครับ ว่าผม เวลาเล่นคร่าวๆผมเล่นยังไง เอาเป็น การ์ดเปิดใบเดียว การ์ดเปิดใบเดียวก็ ใบนี้สเปรย์จากมือครับ แล้วก็จะได้สเปรย์ deck มันจะพร้อมกันเลย Exceed จะเป็นใบนี้นะครับ เอฟเฟกต์ครับ ลงมาเราจะได้ search การ์ดติดชื่อ ทาคิยอนนะครับผม แล้วก็จะ search เป็น ผมจะ search เป็นใบนี้ครับส่วนมาก บางทีก็จะ search เป็นเซเว่นทาคิยอนนะครับ แล้วแต่มือ ใบนี้ถ้าเกิดว่าควบคุม monster เผ่ามังกร Exceed อยู่ก็จะสเปรย์มันได้เลย เป็น speed สอง สเปรย์มาลงมาครับขึ้น chain จะ search การ์ดติดชื่อทาคิยอนครับ จะ search เซเว่นทาคิยอนก็ได้ หรือจะ search กับดักก็ได้ ผมก็จะ search เป็นกับดัก ใบนี้ก็ถอดสองไส้ครับ เพื่อจะทับ Exceed ผมก็จะทับเป็น ใบนี้ ครับผม แล้วก็ พอลงมาเราก็ จะมีเชนขึ้นครับ เป็นของ เป็นของใบนี้ เราจะได้ สามารถสวม overlay ได้อีกหนึ่งใบ เราจะสวมก็ได้หรือไม่สวมก็ได้ ผมก็จะสวมไว้ เผื่อ turn หน้าระบุ แล้วผมก็ จะใช้เอฟเฟกต์ใบนี้ ควบคุม monster เผ่ามังกรแสงหรือมืดหนึ่งตัวหรือ เอ่อสองตัวหรือมากกว่าจะได้โดดมันจากหลุม แล้วก็มาเป็น Exceed ในเกตเวทมนต์ครับ แล้วก็ถอดหนึ่งไส้ เพื่อสเปรย์เป็น ใบนี้ครับ มันจะ target สองใบ แล้วก็เลือกหนึ่งใบครับ ผมก็จะเอาเป็นใบนี้ เพราะพลังมันเยอะ สี่พันห้าร้อย ลงมา อันนี้คือการ์ดเปิดใบเดียว เราก็จะได้ negate เวทมนต์ แล้วก็กับดักเคาน์เตอร์บนมือ เพราะว่าเรามี number ตัวนี้อยู่ ร้อยเจ็ด ใบ ใบนี้เราสามารถใช้กับดักเคาน์เตอร์บนมือได้ เพราะติดชื่อของทีมมัน โอเคครับ เราก็จะได้สอง negate ด้วยการ์ดใบเดียว เดี๋ยวไปเปลี่ยน sleeve กันดีกว่าครับผม ได้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ สวยมากเลยครับ สว่างสวยมากเลย ถูกใจมากเลยครับผม ต้องขอบคุณน้องเปามากครับ อันนี้เป็นน้องในดิส ดูเข้ากับเด็กมากครับ อ่า แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมว่าผมชอบลายนี้มาก เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ